เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมไปเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้ซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำตามหน้าปกกันนั่นเองนะครับผมมาสำหรับหน้าปกแรกเลยนะครับก็จะเป็นแบบว่า how to throw a friend นะผมหรือแบบวิธีแกล้งเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนแบบประตู end portal ใช่ไหมครับแล้วก็แบบมี ที เอ็น ที ไหลลงไปนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันดูดีกว่านะครับประตู end portal นะครับแล้วก็แบบน่าจะใช้ observer นะครับอ่า ที เอ็น ที นะครับผมมาเอาไปตรงไหนดีครับเอาตรงที่แบบถ้าระเบิดแล้วมันจะไม่เละมากครับเอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะผมมาอย่างแรกก็วางไปก่อนเลยนะครับประตู The End ของเราโอเคผมมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะต่อขึ้นมาก่อนนะครับเอาสูงประมาณไหนดีวะประมาณนี้แล้วกันครับเออทุบออกเอาอะไรอย่างแรกก็วางเป็นหนึ่งก่อนนะครับฟืบแบบนี้ผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นลูกศรขึ้นนะครับก็เราจะวางตรงข้ามกันนะครับเอาลูกศรลงด้วยนะครับผมอ่ะแบบนี้นะมันก็จะเป็นวงจรแบบไฟกระพริบแล้วนะครับมาแล้วเราก็จะใช้เป็นอ่ะ dispenser นะครับ dispenser ของเราแปะไปครับผมทีนี้ฮะเดี๋ยววางนี้ก่อนแล้วกันเออมันจะได้แบบไม่ระเบิดเนาะวางประตูไปก่อนนะครับฟืบจัดไปครับผมอ่ะเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปครับผมเออเดี๋ยวผมขอหยุดก่อนแล้วกันวางรีเวอร์หยุดก่อนได้ปะฟืบหยุดไปครับอ่ะได้อยู่เสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่ ที เอ็น ที ให้หมดแล้วผมฟืบใส่เข้าไปแบบนี้ครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงผมสาม สอง หนึ่งโยกไปแล้วเจ้านี้ไหลลงมาครับฟืบอ่าไหลลงมาดั่งสายน้ำเลยนะครับแบบไหลแบบฟืบๆเลยครับผมซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดูดีกว่านะครับว่าแบบข้างในเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าก่อนที่ผมจะเข้าไปเนี่ยผมจะรอสักประมาณนึงครับสักอ่าสักหนึ่งนาทีแล้วกันเออไหนๆก็จะรอแล้วครับให้มันเยอะไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเอาล่ะครับน่าจะเยอะใช้ได้แล้วแหละบาหยุดนะผมฟืบก็ออกไปประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะเออเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะครับว่าข้างในมันจะเป็นไงผมสาม สอง หนึ่งโดดไปเลยครับฟืบวาบข้ามมาผมจังหวะนี้เอาล่ะเจอ ที เอ็น ที นะครับโอ้โหเดี๋ยวเนี่ยมัน stack กันปะเนี่ยฟืบจังหวะนี้ระเบิดขึ้นมาครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยผมผู้ชมขึ้นมาแบบ สองพัน นะครับตอนนี้ สามพัน แล้วผมโอ้โหยังคนทะลุต่อไปนะครับฟืบ สามพันหกร้อย ครับผมโอ้โหสูงจะจัดนะครับดูดิเห็นปะอ่าตรงซ้ายบนนี้นะครับเนี่ย สามพันห้าร้อย ครับโอ้โหคุณผู้ชมคือมันสูงมากๆเลยนะเว้ยทะลุออกนอกโลกไปแล้วอะอะไรประมาณนั้นนะครับคือแบบออกไปดวงจันทร์แล้วมั้งประมาณนั้นอะคือสูงมากๆเลยครับอ่าตอนนี้แบบค่อยๆไหลลงมานะครับ สองพัน กว่าแต่วันนี้คือแบบลงแบบดิ่งวัสุธาครับเอาล่ะพันกว่าละพันห้าแล้วครับพี่ผู้ชมผมไม่คิดว่ามันจะพุ่งขนาดนี้ได้นะเฮ้ยตอนนี้เรามองเห็นแล้วดูดิเห็นปะและนี่คือเกาะ The End ของเรานะครับโอ้โหอะไรมันจะขึ้นไปสูงขนาดนั้นวะน่ะระเบิดแรงจริงครับปึ๊บลงมาแบบนี้นะครับผมว่าไงเด้อ dragon คิดถึงกันนะเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวนะเกือบตกครับเมื่อกี้ผมดูไม่ทันนะว่ามีระเบิดเท่าไหร่แต่แบบแรงจริงผู้ชมพุ่งไปแบบ สามพัน กว่าได้อะเราจะแรงขนาดนั้นน่ะสมมติเพื่อนเรามา The End ใช่ไหมอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็แบบเราก็แกล้งส่ง ที เอ็น ที ข้ามมาครับโอ้โหเพื่อนบินได้เลยนะไม่ใช่ดิเพื่อนน่าจะตายก่อนบินได้ครับผมเอาล่ะเดี๋ยวมาดูอย่างต่อไปดีกว่านะครับและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปผมก็จะเป็นแบบว่าเราเนี่ยสามารถทำลายหมูได้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงครับก็น่าจะเป็น mod นี้นะครับผมนี่ structure block นะครับเห็นป่ะนี่มันจะเป็นเหมือนแบบพวกม็อบในเกมอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเดี๋ยวผมลองเอาไปอะไรเดี๋ยวหมูก่อนแล้วกันเนาะเอาล่ะเราหยิบพวกม็อบมานะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นดีกว่าเฮ้ยมี achievement ด้วยเหรอเอาล่ะไปตรงนี้แล้วกันนะครับมาวางกันไปผมจากวันนี้ฟืบเป็นแบบ statue อ่ะเป็นแบบหุ่นหุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะฟืบเฮ้ยผู้ชมมันตัวเล็กน่ารักมากเลยดูดิอันนี้ก็จะเป็นน้องวัวนะครับอ่าน้องไก่ผมราชาไก่อันนี้ก็จะเป็นหมาจิ้งจอกนะครับ fox วัวครับผมไหนลองทุบหมูดิฟืบอ่ะกระทุบได้แบบนี้เลยนะครับเก็บมาผมก็เหมือนแบบเอาไว้ตั้งโชว์ได้นะสมมติแบบอ่าเราทำเป็นชั้นปะชั้นแบบควาดเลยแล้วกันเออให้มันดูแบบอลังการอ่ะเออว่าอย่างแรกเนี่ยทำเป็นชั้นหนังสือก่อนดีกว่าฟืบวางแบบนี้ใช่ป่ะเป็น background ครับชั้นหนังสือใช่ไหม แล้วเราก็จะทำเป็นแบบเหมือนชั้นโชว์ของอ่ะแบบนี้ได้ป่าวะฟืบไหลมาครับอ่าขอมั่วแป๊บนึงนะครับผมอ่าไหลมาไหลมาเอาล่ะตรงนี้เราก็จะวางเป็นแบบหมูอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อะไรดีวะจริงๆมันมีเยอะมากเลยนะเฮ้ย player statue เหรอคืออะไรอ่ะอ่าเดี๋ยวลองวางดูนะครับฟืบเฮ้ยผู้ชมมันคือตัวผมเองนี่หว่าเฮ้ยนี่มันคือหุ่น ParKilleRz นี่หว่าครับโอ้โหโคตรเท่เลยดูตาดิตาอย่างใหญ่นะครับมีอะไรอีกปะอ๋อเฮ้ยคืออะไรอ่ะเอามาดูดิอ่าวางไปครับปึ๊บ what the fuck มันคือตัวอะไรวะเนี่ยดูไม่ออกเลยเฮ้ยมีการ์ตูนนี้ด้วยนี่หว่านะครับ creeper ผมไหนลองวางดิปึ๊บไอเนี่ยมีใครรู้จักปะผมเคยดูอยู่อะการ์ตูนอะอันนี้ก็จะเป็น creeper นะครับเฮ้ยน่ารักจริงเนี่ย Enderman ด้วยตัวประมาณไหนอ่ะเฮ้ย Enderman size ประมาณนี้นะครับเอามาตั้งโชว์ได้นะสวยมากเลยแล้วถ้าเป็น ghast ล่ะตัวใหญ่มากปะปึ๊บโอ้โห ghast ก็จะตัวประมาณนี้เลยนะครับสวยจริงครับสวยจริงนี่อ่าสตีฟก็จะเป็นเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ใช่สตีฟนี่หว่ามันคือตัวเรานี่หว่านี่เป็น player นะครับน่ารักอ่ะเป็นแบบ ParKilleRz ตัวจิ๋วอะไรเงี้ยครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่เลยอะไรเงี้ยเฮ้ยน่ารักจริงนี่ผมตั้งโชว์แบบนี้ด้วยและนี่คือบ้านของผมนะครับก็คือตั้งโชว์ตัวเองไปแบบบางทีมันก็เท่เกินไปหรือเปล่าผู้ชมไอ้ ParKilleRz เนี่ยโคตรเท่เลยครับหยอกหยอกก็ผมมาไปดูอย่างต่อไปดีกว่านะครับและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปผมก็จะเป็นแบบว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเรายิงธนูแบบเป็นธนูฮิวก็ผมใส่ตัวเองอะไรเงี้ยแล้วแบบเลือดเราใกล้จะหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดีกว่านะครับแต่มันก็ดูย้อนแย้งนะครับยิงธนูใส่ตัวเองแต่แบบเป็นธนูฮิวอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดีกว่ามันจะเป็นแบบไหนนะเนี่ย instant heal นะครับเป็นสีแดงด้วยโอ้โหทำไมมันดูน่ากลัวจังแล้วก็อ่าธนูของเรานะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราต้องทำให้ตัวเองเจ็บครับผมเอาเป็นไงดีวะโดนยาแล้วกัน instant damage น่าจะง่ายดีอันนี้แล้วกันครับเอาล่ะอย่างแรกผมเป็น survival นะครับแล้วก็ปรับเป็นอ่ะสัก normal แล้วกันมาเดี๋ยวลองปาสักขวดนะครับจะตายปะวะปึ๊บปาไปครับโอ้เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ระดับหนึ่งใช่ไหมจัดไปครับขอระดับหนึ่งก่อนแล้วกันฮึบอ่ะเหลือนิดเดียวเฮ้ยจะตายแล้วเนี่ยแป๊บนึงอ่าถ้าผมปาขวดจะตายไหมอ่ะเราไปไกลไว้นึงนะครับฟื้บแบบนี้ครับผมเอ้ยมันไม่โดนอ่ะเอาใหม่ฟื้บแบบนี้อ่ะนี่โอ้เกือบตายแล้วครับโอเคเดี๋ยวเรามาทดลองดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงธนูฮิวของเราใช่ไหมอ่าเล็งด้านบนนะครับฟื้บแบบนี้ผมยิงไปครับจังหวะนี้เรียกเขาตัวเองเอ้ยเดี๋ยวตายคุณผู้ชมเรียกเขาตัวเองตายเลยอะ what the fuck เอาใหม่ดิไม่ได้ดิครับแบบนี้ไม่ได้ดิหรือผมต้องกันหัวตัวเองวะเออปึ๊บเดี๋ยวเสกมาเยอะก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวใส่เป็นแบบว่าหมวกหนังแล้วกันน่าจะได้อยู่นะครับผมไหนดูซิเราจะตายหรือเปล่านะ survival นะครับอ่ะอย่างแรกเราเลือดก่อนปึ๊บปาไปครับ instant damage ของเราโอ้โหเกือบตายครับมาใส่หมวกกันน็อกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เล็งข้างบนแล้วก็ยิงไปผมฟื้บแบบนี้ผมเข้าตัวเองหรือเปล่าครับไอ้ชาเฮ้ยเลือดเพิ่มแล้วใช่ปะเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิฟื้บยิงมาใหม่นะครับแบบนี้โดนตัวเองเข้าไปผมจังหวะนี้เด้งมาครับเฮ้ยเลือดเพิ่มจริงคุณผู้ชมดูดิปะเลือดเต็มเลยครับโอ้สุดยอดเราสามารถเพิ่มเลือดตัวเองได้นะครับโดยการแบบยิงธนูใส่ตัวเองครับผมเออมันดูย้อนแย้งจริงๆนะเอาใหม่ลดเลือดไปนะครับฟื้บแบบนี้ครับผมพออยากเพิ่มเลือดก็ให้ทำร้ายตัวเองนะครับแบบนี้ผมปุ๊บนี่เห็นปะเลือดเกือบเต็มนะครับสุดยอดเลยว่ะคุณผู้ชมถ้าใครอยากฮิววิธีใหม่ก็แบบใช้วิธีนี้ได้นะครับเฟี้ยวดีเฟี้ยวดีและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปผมก็จะเป็นแบบว่าเราเนี่ยสามารถตกในรูของ trapdoor ได้หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะครับอย่างแรกครับผม trapdoor มันมีหลายแบบมากเลยอ่ะเอามาทุกแบบเลยแล้วกันอ่านี่ไม่มีครับผมเอาเป็นแบบที่มีรูอ่ะอ่าจัดไปเสร็จแล้วผมก็จะเอาลาวามาด้วยนะครับอ่าเรามา test กันตรงนี้ดีกว่ามาพื้นที่มันเยอะครับผมมีทั้งหมดหกหลุมนะครับทุบไปเอาล่ะแล้วก็ใส่ลาวาไปแบบนี้เลยนะฮะเอาล่ะเรียบร้อยครับผมมาแล้วก็แบบปิดด้วย trapdoor ไปเลยครับตรงนี้อ่ะพวกที่มีรูนะครับจัดไปก็มีทั้งหมดหกกันเนาะและอย่างต่อไปผมเราจะมาเซตขนาดตัวเองนะครับเอาเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเนี่ยอ่ะเราเป็นหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ParKilleRz ผมจะวันนี้ enter ไปครับปึ๊บเอ้ยหนึ่งก็มันปกตินี่หว่าต้องแบบสูง ศูนย์จุดหนึ่ง เออ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับฟืบอ่าลงมาแล้วเจ้านี้ตัวเราก็จะเหมือนแบบเหลือแค่หนึ่งพิกเซลนะครับเอาล่ะเป็น survival นะครับแล้วมาลองดูดีกว่าว่าเราเนี่ยจะสามารถตกในรูนี้ได้หรือเปล่านะครับอ่ามันก็จะเป็นเหมือนแบบมีรูที่มองทะลุได้ใช่ไหมล่ะครับข้างล่างก็จะเป็นลาวานะผมซึ่งถ้าตกไปก็คือแบบตายแน่นอนนะครับละลายแน่นอนมาเดี๋ยวนี้ผมสาม สอง หนึ่งโดดมาครับฟืบไปไม่ตกครับผม <laughs> ยืนบนอากาศได้เหรอโอ้โหดูดิมะเฮ้ยก็คืออะไรวะครับเนี่ยเดี๋ยวเราตัวเล็กลงกว่านี้ก่อนแล้วกันอ่าบอกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า อย่างงี้ได้ป่ะฟืบเล็กลงมาอีกครับเนี่ยโอ้โหดูดิยืนบนหลุมเลยนะแต่ไม่เป็นไรครับ what the fuck อ่ะต่อไปผมรอเป็นแบบไม้โอ๊กมั่งนะครับอ่าไม้โอ๊กได้หรือเปล่านะขึ้นมายืนบนนี้ครับโอ้โหเหมือนกันแล้วผมยืนบนอากาศได้ครับเราไม่ตกลงไปในลาวานะครับอ่าต่อไปต่อไปอันนี้ก็จะเป็นอ่าไม้ jungle ใช่ไหมครับนี่ jungle ก็จะมีรูแบบนี้นะครับปึ๊บมีหกรูครับผมซึ่งเราก็ไม่ตกเหมือนกันครับอันนี้ก็จะเป็น acacia นะครับผมดูดิอันนี้แบบรูอย่างใหญ่เลยครับก็ไม่ตกเหมือนกันนะผมไม่ได้เผลอกดคลิกขวาครับโอ้อันนี้ตกจริงแล้วแป๊บนึงปึ๊บเคลียร์ทีครับผมขึ้นมาก่อนอันนี้เผลอตกจริงครับเอาใหม่เอาใหม่ปึ๊บปิดไปครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบไม้ crimson นะครับผมมาปึ๊บเอ้ยรูมันคล้ายกันเลยนี่ว่ะแค่มันกลับด้านอ่ะเออนี่มันแบบก๊อปวางนี่ว่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นไม้สีฟ้านะครับนี่โอ้โหรูอย่างใหญ่ดูดิทำไมไม่ตกลงไปวะเนี่ยผมแล้วไม่เข้าใจเลยฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเรามาดูหน้าปกอย่างต่อไปดีกว่าและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเราเนี่ยจะรอดจากการตกจากอ่า carpet หรือเปล่านะครับหรือแบบพรมนั่นเองนะครับผมซึ่งมันจะเป็นยังไงนะพรมมันก็แบบเป็นพรมบางๆไม่ใช่เหรอเราก็ต้องรอดดิครับอ่าเอาเป็นพรมสีอะไรเดียสีฟ้าแล้วกันเนาะอยู่ไหนวะอ่านี่พรมของเรานะครับอย่างแรกเดี๋ยวขอเป็นไซส์ปกติก่อนดีกว่ามาเอาสักอ่าหนึ่งนะครับแต่เราก็แปะพรมไว้ตรงไหนดีวะตรงนี้แล้วกันครับเจ้านี้เอ้ยไม่เอาดีกว่าตรงนี้แหละแปะไปครับนี่ก็จะเป็นพรมสีฟ้าแบบนี้นะครับก็แบบเป็นพรมบางเฉียบเลยเห็นปะนี่พื้นที่มันก็แค่นี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไป ศูนย์จุดหนึ่ง ก่อนแล้วกัน ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับฟื้บลงมาผมอ่ะตัวเหลือแค่หนึ่งพิกเซลนะครับนี่พรมมันก็จะแบบดูใหญ่ขึ้นมาแล้วใช่ไหมนี่พื้นที่แบบมีให้ตกลงมาแบบนี้นะครับแล้วถ้าแบบเล็กลงอีกล่ะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนี่ยอ่าลงมาอีกนะครับฟื้บตอนนี้นี่คือแบบพรมมันครึ่งนึงของเราแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเริ่มน่ากลัวแล้วแล้วถ้าผมเล็กลงไปอีกแล้วครับสมมุติแบบเปลี่ยนตรงนี้เป็นหนึ่งเลยนะ enter ไปฟื้บนี่เล็กลงไปอีกนะครับโอ้เริ่มแล้วมันเริ่มสูงแล้วพรมเนี่ยโดดลงไปนะครับฟื้บอ่ะยังปกติอยู่ครับผมไหนเราไป survival ดิโดดลงมาครับฟื้บไปเนี่ยตายตายเลยเลื่อนเหลือหนึ่งไงเมื่อกี้เอาใหม่เอาล่ะผู้ชมลองใหม่นะครับเจ้านี้กลายเป็นตัวจิ๋วครับผมลองตกมาใหม่นะสาม สอง หนึ่งลงมาครับฟื้บปุ๊บอ่ะเลือดก็แบบลดแค่นี้นะครับแล้วถ้าผมเพิ่มเลขศูนย์ไปอีกแล้วครับเจ้านี้เล็กลงไปอีกระดับหนึ่งครับผมจัดไปฟื้บโอ้โหเล็กมากครับตอนนี้คือแบบเล็กจริงดูดิเอางี้เดี๋ยวผมจะลองแบบเสกไก่มาดูแล้วกันเออให้เทียบเลยว่าแบบตัวเราเล็กแค่ไหนนะครับอ่า summon chicken ตรงนี้แล้วเนาะ summon chicken นะครับพิกัดตรงนี้ครับผมแล้วก็เป็น no เอ ไอ นะครับจะได้แบบไม่ขยับเนาะเอาล่ะเรา enter ไปหนึ่งฟึบได้ปะเอาล่ะเอ้ยยังไม่ได้นี่หว่าอ๋อมัน no เอ ไอ หนึ่ง บี ป่ะฟึบ enter ไปนะครับอ่านี่ไงค้างอยู่ตรงนี้แหละโอเคไหมพิกัดหกสิบสี่นะครับนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับผมเออว่ะคุณผู้ชมเรามาเพิ่มสีพรมหน่อยดีกว่าครับมีแค่สีเดียวมันดูแบบธรรมดาไปเนาะเอาเป็นแบบสีพวกนี้เพิ่มมาหน่อยละกันแดงนะครับเขียวส้มอะไรเงี้ยเออดูมีหลายสีดีครับแล้วก็มาย่อส่วนนะครับผมเอาให้เหลืออ่านี่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับโอ้โหนี่มันไททันไก่หรือเปล่าครับเนี่ยตัวโคตรใหญ่เลยครับแล้วดูตัวเราดิตัวแค่เนี้ยโอ้โหเฮ้ยมันเล็กจริงนะคุณผู้ชมดูดิอะไรมันจะเล็กได้ขนาดนั้นนะเอาล่ะเราจะมาลองตกจากพรมนี้ดีกว่านะครับเอาจริงนะตอนนี้พรมเนี่ยเหมือนแบบเป็นภูเขาเลยดูดิโอ้ what the fuck โหสูงมากเลยเป็น survival นะครับสาม สอง หนึ่งลงมาผมฟื้ตกลงมาแบบนี้เลยนะครับเอาดูผมว่าและตายแน่นอนคือแบบเหมือนตกมาจากภูเขาอะแล้วเราสามารถเล็กกว่านั้นได้อีกหรือเปล่าครับอ่ะอันนี้คือแบบว่าเล็กมากแล้วนะอุ้ยเดี๋ยวนะอ่านี่เล็กมากแล้วนะครับมันเพิ่มเลขศูนย์ได้อีกไหมอะฟื้บลองดิฟื้บเฮ้ยได้อีกเหรอโอ้โห เอาล่ะคุณผู้ชมเอาใหม่นะไซส์ที่เล็กที่สุดนะครับ enter ไว้ผมอาจจะไม่เล็กที่สุดแต่แบบพอแล้วประมาณนี้พอแล้วโอ้โหและนี่คือเทพเจ้าไก่นะครับ <laughs> ตัวใหญ่จริงๆนะเราจะมาลองโดดจากภูเขานี้ดูดีกว่าความรู้สึกมันจะเป็นยังไงนะครับสาม สอง หนึ่งไปผมฟื้บโอ้โหคือแบบ slow จะจัดเลยตอนนี้ดูดิภูเขาอ่าพรมนะครับโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นนะดูดิ slow จัดครับคือมันสูงมากเลยนะตกลงมาแบบนี้ผมแล้วก็ตายครับเรียบร้อยโอ้โหเฮ้ยมันสนุกนะคุณผู้ชมเราไปเล่นดูได้ครับแบบย่อส่วนตัวเองอะไรเงี้ยและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับ Enderman เนี่ยจะเห็นเราหรือเปล่านะถ้าแบบเราล่องหนอยู่อะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวเรามาลอง test กันดูดีกว่านะครับอ่า Enderman ใช่ไหมยาไอ้นี่ครับผม invisibility อ่ะไม่ลองไม่รู้ครับผมอย่างแรกวาง Enderman ไปก่อนแล้วกันครับตรงนี้ครับผมแล้วก็แบบลองจ้องหน้ามาดูนะครับอ่านี่คือแบบธรรมดาเลยนะจ้องหน้าครับแต่นี้อ่ะมันก็จะโกรธนะครับแล้วก็แบบวิ่งมากระทืบเรานะผมเฮ้ยใจเย็นเพื่อนค่อยๆคุยกันได้ไหมเพื่อเป็นเกียร์ทีฟก่อนเนี่ยครับผมเอาล่ะอย่างต่อไปนะครับมองหน้าผมแล้วก็แบบผมจะปายาล่องหนครับแบบนี้ครับผมอ่ะมันจะมองเห็นเราหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวมองเห็นอยู่นะครับเอาใหม่เอาใหม่อ่าแล้วถ้าแบบตอนนี้มันหายโกรธใช่ไหมเป็น survival นะครับขอลองใหม่นะครับอ่าตอนนี้ผมล่องหนอยู่นี่เห็นปะไม่เห็นนะครับไหนลองมองหน้าใหม่ได้ฟื้บเฮ้ยคุณผู้ชมมันมองไม่เห็นเราอะฮัลโหลเพื่อนเราอยู่ตรงนี้ไงเรามองหน้านายอยู่อะเพื่อนโอ้อย่างนี้ก็แอบมองหน้าได้แล้วเดี๋ยวครับฮัลโหลฮัลโหลมองไม่เห็นจริงเหรอเฮ้ยจริงด้วยว่ะตอนแรกผมคิดว่ามันจะมองเห็นนะเฮ้ยเพื่อนอยู่นี่ไงเห็นเบ้าเห็นเบ้าเฮ้ยไม่เห็นจริงจังนะเนี่ยอยู่ใกล้ขนาดเนี้ยฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเหรออ้าวเฮ้ยไม่เอาดิเฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชมมันเห็นได้ไงอะโอ้ยมันไล่เรามันไล่เราเห็นจริงด้วยเหรอเฮ้ยไม่เอาดิครับโอ้ยเกือบตายครับผมคือถ้าใกล้มากๆเนี่ยก็จะมองเห็นนะแต่แบบเกือบใกล้อ่ะก็จะมองไม่เห็นอยู่ดีนะครับเอ้ยใช้ได้อยู่นะแล้วก็เผื่อใครสงสัยนะครับว่าตรงนี้มันหายไปไหนก็คือแบบผมเปลี่ยนไปอีก mod หนึ่งนะครับ mod เดิมเลยหายครับผมอ่ะแล้วก็เอฟเฟกต์เคลียร์ดีกว่าปึ๊บอ่ะเคลียร์ไปนะครับโอเคผมก็ได้ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ